สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิครินทร์นามคำ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาระดับชั้นม.ปลายรุ่นที่สองค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโท จากคณะเทคนิคการแพทย์สาขากายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว เปิดคลินิกกายภาพบำบัดแม่ริมค่ะ สิ่งที่ประทับใจจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยานะคะ โรงเรียนของเราได้เน้นให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการอย่างเต็มที่ นอกจากนั้นยังมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม โดยการเปิดชมรมต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ โรงเรียนได้เน้นให้นักเรียนทุกคนมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่น นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ประทับใจเป็นอย่างมาก ก็คือผู้บริหารและคุณครูทุกคนได้เอาใจใส่ดูแลนักเรียนทุกท่านและผู้ปกครองเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ ดังคำกล่าวที่โรงเรียนพูดเสมอว่าบุตรหลานของท่านคือลูกหลานของเราค่ะ สิ่งที่อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ อยากให้น้องๆมีความขยัน ซื่อสัตย์ อดทน กตัญญู มีความใฝ่รู้นะคะ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า เน้นความรู้ คู่คุณธรรม นำวินัย ใฝ่กีฬา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อสิบตำรวจโทสุริยันชัยมงคลนะครับ หรือว่าพี่บอลนะครับผมจบการศึกษาจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยานะครับ รุ่นที่สี่นะครับจตุบดินทร์ ปัจจุบันรับราชการตำรวจอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกนะครับผม ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามนะครับ หรือว่าที่เรา น้องๆน่าจะเคยเห็นนะครับ สายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับ เมื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ หรือว่า ประชาชนเดือดร้อนหรือขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะครับ ก็สามารถ โทรเข้ามาได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับผมพี่ก็จะเข้าไประงับเหตุให้แล้วก็บรรเทาความ เดือดร้อนให้แก่ประชาชนนะครับยินดีรับใช้นะครับ ก็เมื่อถ้าพูดถึงสมัยที่พี่ยังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยานะครับ ตอนนั้นพี่ก็เรียนอยู่ห้องวิทย์คณิตนะครับผม ก็ สิ่งที่ประทับใจในโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยานะครับ คุณครูคณะผู้บริหารและก็ทางด้านท่านผอนะครับ ก็ให้ความเมตตานะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็ให้ทั้งความรู้นะครับ ทางด้านวิชาการนะครับ หรือว่าทั้งในตำราเรียนนอกตำราเรียนนะครับ ส่งเสริมให้นักเรียน มีความรู้นะครับ มีคุณธรรมนะครับผมแล้วก็ สิ่งที่พี่อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับ ก็ขอให้น้องๆคิดดีทำดีนะครับ มีความกตัญญูรู้คุณนะครับ แล้วก็ก้าวให้ทันเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับผม ให้น้องๆนะครับกล้าที่จะคิดนอกกรอบนะครับแต่ ปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบในกรอบในกฎระเบียบของทางโรงเรียนนะครับผมซึ่งจงภูมิใจนะครับผมที่น้องๆได้เข้ามาศึกษานะครับในสถาบันแห่งนี้นะครับผม ส่วนในอนาคตเราจะไปทางไหนชอบทางไหนเรียนทางไหนนะครับก็อยากให้น้องๆลองค้นหาตัวเองให้เจอนะครับผมถ้าเราชอบสิ่งไหนนะครับเราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีนะครับผมสุดท้ายแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อสิบเอกยุทธภูมิธรรมวงศ์นะครับ หรือชื่อเล่นชื่อพี่ดอมนะครับ เป็นศิษย์เก่า โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับรุ่นที่ห้านะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาการพัฒนาชุมชน ครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับพี่ก็ได้ไปศึกษาต่อที่ โรงเรียนศูนย์สงครามพิเศษนะครับ รุ่นที่ห้าทับห้าเก้านะครับเหล่าราบนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับพี่ก็ได้ไปศึกษานะครับหลักสูตรทางทหารนะครับก็เป็นหลักสูตร จู่โจมนะครับหรือเสือคาบดาบนะครับรุ่นที่หนึ่งสองหกนะครับ แล้วก็หลักสูตรส่งทางอากาศนะครับหรือ Airborne นะครับรุ่นที่สองเก้าเก้านะครับ แล้วก็หลักสูตรรบพิเศษนะครับรุ่นที่สี่สิบสามนะครับ ปัจจุบันนะครับพี่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ออยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ พี่ได้ประจำอยู่ที่ชุดสันติสุขที่สี่ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ความประทับใจนะครับที่มีต่อรั้วเขียวขาวของเรานะครับ ก็ พี่ก็ประทับใจในของครูอาจารย์นะครับที่มีความห่วงใยนะครับต่อต่อต่อลูกศิษย์นะครับ ต่อนักเรียนนะครับ สอนให้นักเรียนนะครับมีการวางแผนนะครับมีเป้าหมายของชีวิตนะครับ แล้วก็ ทำให้เรานั้นมีความกระตือรือร้นนะครับที่จะตั้งใจเรียนนะครับ ถึงครูจะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นนะครับก็ ก็นั่นคือความห่วงใยของครูนะครับที่ที่มีต่อต่อต่อ นักเรียนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับก็ขอให้น้องๆนะครับมีความตั้งใจเรียนนะครับ เป็นคนดีของสังคมนะครับอ ขอให้น้องๆนะครับมีการวางแผนนะครับอของชีวิตนะครับว่า ว่าเราอยากเป็นอะไรนะครับ อยากไปทำอาชีพอะไรต่อไปนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าน้องๆจะทำอาชีพอะไรนะครับก็ขอให้น้องๆเป็นคนดีของ พ่อแม่นะครับของครอบครัวนะครับแล้วก็สังคมนะครับครูบาอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่จุ๊บนะคะ นางสาวปิยวรรณบุญทิมาค่ะ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยานะคะ รุ่นที่ เก้า ค่ะ ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ คณะครุศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ไทย ปัจจุบันรับราชการครูค่ะ อยู่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะ สอนในรายวิชานาฏศิลป์นะคะ ความภาคภูมิใจนะคะที่มีต่อโรงเรียนเทพบดินทร์นะคะ โรงเรียนเทพบดินทร์ค่ะ สอนพี่ให้มีทักษะนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในโรงเรียนเทพบดินทร์ก็คือพี่เป็นเด็กกิจกรรมค่ะ พี่ทำกิจกรรมตลอด และในสิ่งที่พี่ได้ กิจกรรมตรงนั้นก็คือครูให้โอกาสและก็ประสบการณ์ทำให้พี่มาถึงตรงจุดนี้ได้นะคะ จะฝากว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนกิจกรรมนะคะ และก็ควบคู่ไปกับการเรียนนะคะ อยากให้น้องๆไม่ทิ้งการเรียนแล้วก็ไม่ทิ้งกิจกรรมภายในของโรงเรียนค่ะ น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าน้องจะเรียนออกมาได้ไม่ดีหรืออะไร เพราะโรงเรียนเทพบดินทร์ครูทุกท่านช่วยเหลือน้องเสมอ แน่นอนครูทุกคนจะคอยดูน้องๆ แล้วก็คอยดึงน้องๆขึ้นมา ฝึกความอดทน ฝึกความเป็นระเบียบวินัย ฝึกความมีความรับผิดชอบกับน้องๆค่ะค่ะช่วงโควิดนะคะ ฝากน้องๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกไปในสถานที่คนพลุกพล่านนะคะ หรือว่ามีคนมาก อย่าไปในสถานที่เสี่ยงนะคะ หรือพื้นที่เสี่ยง หากน้องๆมีความจำเป็นที่ไปในสถานที่เสี่ยงให้น้องๆล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งค่ะ ค่ะ ถ้าน้องๆมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรอยากจะติดต่ออยากจะแซวพี่นะคะ หรืออยากจะไปส่องหรือไปดูแอบดูนะคะ น้องๆสามารถไปดูพี่ได้ใน Facebook ปิยวรรณบุญทิมาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมส่งงานการบ้านช่วงโควิดด้วยนะคะ ออนไลน์ค่ะ อย่าลืมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพทุกท่านอ่าแล้วก็สวัสดีน้องๆชาวเขียวขาวเทพบดินทร์ด้วยนะครับ พี่ชื่อพงศพรชนพัฒนไพศาลชื่อเล่นชื่อต้นข้าวนะครับพี่จบชั้นมต้นจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่เนาะพี่จบรุ่นพัชระนะนานมากละแต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาแชร์ความภาคภูมิใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆเนาะปัจจุบันพี่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็น Assistant Pastry Chef อยู่ที่ Peach Croissanterie เนาะก็ความภาคภูมิใจของพี่นะครับพี่ได้หลายอย่างมากจากโรงเรียนเทพบดินทร์ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆที่พี่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งเนาะ การเป็นพิธีกรหรือแม้กระทั่งกิจกรรมภายในโรงเรียน และที่สำคัญที่พี่รักมากๆในเทพบดินทร์ก็คือวงโยธวาทิตนะครับ พี่ได้ประสบการณ์จากวงโยธวาทิตเยอะมากแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปแข่งกับวงโยธวาทิตเทพบดินทร์ด้วย ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้พี่ว่า พี่หาซื้อไม่ได้ และเทพบดินทร์เนี่ยเป็นใบเบิกทางที่ นอกจากให้ความสามารถพี่แล้วเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่ทำให้กลายเป็นความภาคภูมิใจของเราเนาะ ส่วน เรื่องที่พี่อยากจะฝากน้องๆ เทพบดินทร์ยุคใหม่ดีกว่า <laughs> พี่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่นี่มาสามปีหรือหกปีหรืออาจจะอยู่ตั้งแต่อนุบาลเลยก็ได้ก็ พี่ว่าความภาคภูมิใจเราในโรงเรียนมันมีอยู่ละ มันมีเยอะทุกคนแหละพี่ว่าทุกคนรักโรงเรียนตัวเองเนาะ แล้วก็พี่เชื่อว่าน้องๆไม่ว่าจะเป็นมสามหรือมหกเนาะที่กำลังจะไปต่อมปลายหรือมหาลัยเนี่ย เรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ในแบบของตัวเองเลย พี่อยากให้น้องๆอ่ะทำความฝันนั้นให้เป็นจริง เรียนรู้จากคนที่เก่งเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จเรียนรู้จากคุณครูทุกท่าน แล้วนำข้อดีตรงนั้นมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองให้ได้ พี่ว่าน้องๆจะประสบความสำเร็จในแบบที่น้องๆควรจะเป็นด้วยในแบบที่น้องๆ born to be จะเป็นเลย ถ้าน้องๆทำตรงนั้นได้ก้าวข้ามขีดจำกัดตรงนั้นได้ พี่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ มันคือความภาคภูมิใจเหมือนน้องๆเหมือนที่พวกพี่หรือแม้กระทั่งพี่มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเราภูมิใจเสมอ ที่เราได้เรียนโรงเรียนนี้ และเราได้เดินก้าวมันมาเดินก้าวไปกับมันจนประสบความสำเร็จครับ